อย่างห้องได้คลิปอย่างก็เนี่ยป้าแนทกลัวอันนี้บ่ได้เจ้ากลัวอัพโหลดบ่ได้นะวันนี้นะต้องฟังง้ำขอนั้นนกเจ้าทุกคนเข้ามาเคาะหัวใจให้กันขอบพระคุณเจ้าขอบพระคุณเจ้า <laughs> ติ๊กตอกนี่เป็นงามเนี่ยเจ้าก็เลยชอบนะเจ้าทุกคนบรรยากาศก็ดีเนาะ เจ้าเนาะคนก็งามนะ <laughs> ติ๊กตอกนี่เปิ่นมีอันอย่างดีๆตึงนั่นนะเจ้าทุกคนแต่ว่าวันนี้บ่ได้โดนดูเสียงไปแล้วเจ้าอีคำว่า บ่บอกเดี๋ยวมันจะดูเสียงบ่ได้ปล่อยตัวนะเจ้า พ่ออย่างพ่อบ่ได้แบบ บอกข้อราคาอย่างฮื้อเพื่อนๆอีนะเจ้าทุกคน เนาะบอกฮื้อเพื่อนๆนี่เพื่อนๆก็เลยแบบ เขาหัวข้อนี่ เขาหัวข้อนี่เป็นจะไดอีนะเจ้าไอ้ที่เนี่ยโดนดูไปแล้วเจ้า โดนดูไปหนึ่งคลิป แล้วก็คลิปเสียงปีกันเนาะปีกันอูก็โดนดูไปแล้วเจ้าทุกคน โดนดูไปละ ทุกคนค่ะ <laughs> ขอบพระคุณในความเมตตากรุณานะคะทุกคนค่ะขอบพระคุณนะคะที่เข้ามาเยี่ยมมาชมเนาะพี่น้องเจ้าขอบคุณเจ้าคุณนานาอยู่จังหวัดอย่างเจ้า อยู่จังหวัดอย่างเจ้าพี่มาบอกกันโน่นะเจ้าหันก็ทุกคน500 ล้านคนที่นี่พอเด้อมาพอวิวงามเหี่ยเจ้าทุกคน ปัตโตธรรมโมสังโฆบรรยากาศนี่บรรยากาศแสนล้านนะคะทุกคนหันก็มันงามขนาดไหนทุกคน เจ้าคุณยายกับมาเนี่ยไปที่คุณยายพอนี่ดูปัตโตธรรมโมสังโฆคุณยายก็เข้ามาพอเดี๋ยวเจ้า งามก็ดิ ทุกคนค่ะพอดูงามจนเล็กซานหน่อยเจ้าทุกคน บนนี้บอกเกยว่าหัน เนาะต้องฟ้ามันงามขนาดนี้ทุกคน หันในกล้องนี่งามงามงามขนาดนักเจ้าเจ้าตอนนี้ ลงหมดแล้วเจ้า มืดหมดแล้วเจ้าลงแล้วนะ ตอนนี้ ทุ่ม 10 นาทีค่ะทุกคน ทุ่ม 10 นาที ยังมาได้เลยเจ้า ดูหมอแพ้วยังไม่ได้ท่าเจ้าทุกคนโอ้ท่ายังไม่จบเจ้าทุกคนโอ้ปุ่น <laughs> ยังมาจบเจ้านี่เดี๋ยวกำลังจะกลับเจ้าทุกคน เนาะกำลังจะปีกงามก็เจ้าทุกคนพอดู ทุ่มหนึ่งละ เราดีอกดีเอลขนาดนักทุกคนหันกับเจ้าหันกับเจ้า บรรยากาศหันกับเจ้า เนาะทุกคน <laughs> ปุ่นเจ้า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  ปุ่นเจ้าปุ่นกลางตรงกลางนะพอรถตัวนะเจ้า <laughs> ทุกคนอันนี้นี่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 งามกอ บรรยากาศนี่โมมีไผ่เกินโมมีเทียบทันนะคะทุกคนโมมีเทียบทันเจ้าโม มีที่ไหนเทียบทันหันกับเจ้า ทุกคนบรรยากาศแสนล้านตอนนี้ เนาะเดี๋ยวโบน่าจะลงไลฟ์แล้วเจ้าทุกครั้งโบน่าจะแจกคาถาเงินล้านก็คาถามหาจักรพรรดิให้ทุกคนนะ วันนี้ สงสัยว่าโบน่าจะต้อง <laughs> <laughs> ทุกคน ทุกคน มีแต่คนหัวเราะ <laughs> มีแต่คนหัวเราะว่าป้อแนทมันเยียะอะหยังนี่ อู้ เสียงเป็ดตวยเจ้าทุกคน ซี่เสียงเป็ดตวยนะ โอ้โห ปุ้น เสียงเป็ด <laughs> ทุกคน ป้อแนทเต้น เขาว่าเป๋นผีบ้าอีกนะเจ้าทุกคน เออ กั๋วเขาว่าเป๋นผีบ้าอีกตอนนี้ เสียงดู เสียงดู ทุกคน สาธุ ป้อแนทอยากหื้อหันบรรยากาศจะอี้เนาะ มานะ อยากหื้อแบบในไลฟ์เนี่ย มันอัดได้ทุกคน ขอหื้อมันอัปโหลดได้เนาะ ทุกคนนะ สาธุ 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 ไปก่อนนะเจ้าเนาะ ไปก่อนเนาะ นาสังสิโม พรหมา จะ มหาเทวา สัพเพยักขา ปะรายันติ คาถาปัตตุจักร พรหมา จะ มหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม คาถาเงินแสน มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม คาถาละแม่ขาสาย มีเต พหุหะติ คาถาเงินล้าน พุทธมาอุ นะโม พุทธยะ วิระทโย วรโคณยัง วิริงสา วรหาสี วรหาสา วิระอิโจ พุทธัสสะ มานิมามะ พุทธัสสะ สวาโหม คาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า สัพพติฉามิ คาถาเร่งรัดได้เร็วขึ้น เพ็งเพ็ง พาพา หาฤๅ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วารัง คันธัง สีวาลี จะ มหาเถรัง อาหัง วันทามิ ทุระโต อาหัง วันทามิ ธาตุโย อาหัง วันทามิ สัพพโส พุทธาธัมมา สังฆา ปูเชมิ ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองนะคะ เงินทองไหลมาเทมา วันนี้มาบรรยากาศให้ทุกคนรับไปนะคะ ขอรับความสดชื่นไปนะคะ สาธุ สาธุค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ